สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับ TOPGarena TheChannel นะครับ ก็มีคนขอทาง Facebook ทางข้อความเยอะกันมากเลยนะครับ ว่าขอ ID ยศ3ดาวหน่อยนะครับ โอ้โห ผมก็ตกใจหมดนะครับ จะเอาไปทำอะไรเนี่ยครับ โอ้โหยังไงเขาก็ขอมาผมก็จัดไปให้เลยนะครับยศ3ดาวครับ เปลี่ยน pass ได้ด้วยนะครับ โอ้โห มาครับ ID นะครับ ID ชื่อ ID ว่า IOPVRZO 153 แล้วก็พาร์ทครับ 08432065 อ้าว 6579 B นะครับ ขอกันมาเยอะมากครับ ขอ3ดาวครับ ขอ3ดาวเยอะมากนะครับ เปลี่ยนได้นะครับ ถ้าจะเปลี่ยนมาบอกผมทาง Facebook นะครับ ผมจะบอกเบอร์โทรอีเมลหรืออะไรให้เลยนะครับ ก็กับผมและ TOPGarena TheChannel ต้องลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมขนาดแจกขนาดนี้ ก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมติดตามนะครับ อย่าลืม ก็ไปก่อนนะครับ